สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะขอมารายงาน ไข้ของเราเองนะคะ วันที่ 29 ตุลา 2566 นะคะ วันนี้อาการไข้ของเราก็ลดลง ตรวจลดลงความดันทุกสิ่งอย่าง everything ลดลง ไม่คือ ความดันปกติ ทุกอย่างคือปกติ แต่ตอนนี้คือหมอจะต้องให้ ยาฆ่าเชื้อนะคะ ทุกวัน แล้วก็น้ำเกลือ ไม่ต้องให้น้ำเกลือแล้ว เราดีใจมากเลย เพราะว่าเราไปห้องน้ำจะได้สะดวกขึ้น แล้วอีกอย่างหนึ่งตอนเนี้ย เราแค่ติดอาการหอบ แบบเหนื่อย หายใจช้า หายใจแบบ หายใจช้าหมายความว่าอะไรอะหายใจเองไม่ค่อยได้อะไรอย่างนี้ มันเหนื่อยหอบ แต่ว่าพอได้ออกซิเจนใช่ไหม มันก็จะดีขึ้น หายใจได้ดีขึ้น ยาวขึ้น มันไม่หายใจสั้น แล้วก็ลูกก็ดิ้นปกติ กินข้าวได้ไหม กินข้าวได้ค่ะ เพราะว่าอาหารที่โรงพยาบาลชุมพร อร่อยมากค่ะ กินได้ ไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะว่า ไม่ค่อยสบายใช่ไหม รสชาติก็จะเป็นแบบอาหารคนป่วยก็คือจืดๆ เปรี้ยวๆ อะไรประมาณนี้ แต่ก็พยายามกินนะคะ แต่ก็จะกินนมเยอะหน่อย เพราะนมอร่อย แล้วก็อาบน้ำเองได้แล้วทุกวัน แล้วก็จะเปลี่ยน การมาเฝ้าไข้ทุกวันโดยมีน้องชาย มีแม่ แล้วก็มี
ตอบว่านะคะ
ป๊าป๊า แล้วก็คนที่คอย support อยู่ก็จะเป็น หม่าม้ายุ แล้วก็ พ่อหมี แล้วก็ ตอนนี้เราก็ ต้องอยู่โรงพยาบาลอีกประมาณ 5-6 วัน ดูอาการเพราะว่าเหมือนปอดติดเชื้อก็เลยต้องมีการ ใช้ยาฆ่าเชื้อ แล้วก็ อาจจะได้กลับบ้านแล้วก็พักฟื้นสัก 2-3 วัน แล้วก็กลับกรุงเทพ แล้วก็ รอผ่าคลอดอีกทีหนึ่ง <sighs> สู้ๆนะ บอกตัวเอง